นี่ก็ไวกว่า ทำไมไวกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮาดาก้า พิกาปูรู้จักไหมเนี่ยเด็กๆพิกาปู
มีเพิ่มไหมครับ
แม่ลูกอ่อนไปสองขวบ
แม่ไม่เกิดไม่ทันเลย
แม่ลูกอ่อนไปสองขวบ
ไอ้พิกาปูมาเมื่อไหร่อะ
แม่ไม่เกิดไม่ทันเลย
ครับผมพร้อมครับ พร้อมนะครับหนึ่งสอง
ดีไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกแบบนะครับ ทุกคนทำ character ของตัวเองนะครับ ประมาณนั้น อ้าวพร้อมห้าสี่สามสองอ้าว
ไอ้ไอ้นางเอกมีปืนนะมีปืนไหมเออเออ
ปืนปืนย่ามันเอามาถือแล้วปืน
เอกกับปืนเอามา
คนละปืนครับ
แต่ที่เก๊ทำมันท่าเจมส์บอลอยู่อ่ะ เปล่าทำนี่
โอเคครับ
โอเค
โอเค
ไปได้แล้ว
อุ้ย อย่าพูดนะจะเอาหมวกมา
ร้อนเลยใช่ไหม
ไว้ดังไว้ดัง
เดี๋ยวเก็บมา
เออใช่แล้วมันจะมีแบบยินดีต้อนรับเข้าสู่ เออจะมีตอนที่ยาว
อ้าวพี่สาวนางเอก พวงชมพูไหนเข้าไปหน่อยพวงชมพูอ่าเชิญเชิญ
ยังพวงใช่ไหมคะ
พวงแสบพวงชมพู
อันนี้ครับอันนี้ครับ
นี่นี่เอากบได้กบอ่า
จะมิดจะมิด
พวงหน่อยพวงหน่อย
ก็แล้วแต่
อ่านางเอกจอจอที่พระเอกเลย พวงชมพูทำท่าตกใจห้ามห้ามหน่อยห้ามหน่อยห้ามห้ามอย่าห้ามน้องอย่ายิง อ่ะ อ่ะ
ไม่ถ่ายในบ้าน
เออเออ
เรื่องจริงนะ นี่ครับ
โบโบโบ โบ
อยากเล่นน่ะ
โอ้คนเลย
นิ่งก่อน
พี่ทำเป็นยังไงนะ
มั่นใจสัมภาษณ์กันบ้าง
เอาไปสอนหน่อยไปสอนอ่ะไป test หน่อย test หน่อย วง
อ่าโอเค เขาน่ากลัว
อย่าพัดอย่าพัดหน้าตัวเองแล้วกันนะ
รู้ไว้เถอะ
เฮ้ยพี่หนูทำทำยังไงนะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่มันต้องอย่างนี้ป่ะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวทุกคนก็ลุ้นให้โดนอ่ะ
ไม่มันฟาดแบบนี้ไม่ได้หรอ พี่เห็นป่ะมันเลยสะบัดกลับพอพี่ฟาด
ไปแบบเบาๆเงี้ย แล้วก็ดึงกลับใช่ไหมขึ้น
หรือว่ามันจะยากอะไร
ไม่ต้องอย่างนี้ด้วย
ไป
โยนขึ้นดึงกลับ
นี่
ดึงกลับด้วยอย่าลืมดึงกลับ
กลับยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
วนไปแล้วดึงกลับ
กลับไปเล่นภาชนะใหม่เลย
นั่นแหละแล้วดึง
กลับไปเล่นภาชนะใหม่เลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ะพวกแต่พวกปืนให้พวกพวกแต่
แล้วพี่โก้
ในนี้มีอะไรบ้างคะ
ในนี้มีอะไรบ้างคะ เท่อะ
แม่เงียบเชียร์อันนี้ดีกว่าเบากว่าอันนี้เบา
อืมลืมก๊อฟเออเบา
เกือบแล้วว่าเกือบอะไร ลืมถ่ายวิดีโออ่ะ
อะไร
ถ้าตะลุยตอนถ่าย
มันแย่มากเลยเหรอ น้ำตลก มันเสียวเว้ย มันไม่รู้มันไม่มันไม่รู้มันจะไปทางไหน ยาก ลองไหม
เอาหน้ากดหน้านี่ไปเลย
ทำไมครอบครัวจะต้องใช้
<laughs>
เอ อันนี้คือเป็นพวกของเราหมดเลยใช่ไหม เป็นบ้านเดียวกัน พวกของนี่
ไม่น่าเลย
อ่ะ แก แกนั่นแหละพวกขโมย น่าจะละเพราะว่าเก่งเกินไปที่จะมี อยากไปควงอ่ะไปเรียนควง โอ้ไม่มันต้องได้ดิพี่คะ ไหนๆเขาก็ถ่ายตรงนี้เดี๋ยวไปไป
หรอพี่กลัวมากเลย
โบดูตั้งใจอยากจะควงให้ได้
ไม่ได้มันมันไม่น่าจะยาก
ในที่สุดนะคะธาตุแท้ของตุ้ย
บอกเลย
เอาละมา เห็นบรรยากาศเหรอ
ไปร่วมงาน
เคยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ไม่ครับเจอวันแรกมันจะยิงจะยิงผมแล้วครับผมครับเรื่องแรกครับเจอเลย พรมแดนแสนรัก จะกากันหน่อยใช่ไหมเรา
ใช่ค่ะในเรื่องรับบทเป็นพวงแสดค่ะ
ครับผม
อันนี้คือชื่อจริงแต่ชื่อชื่อเล่นชื่อเปรี้ยวหวาน
อืม
ทั้งเปรี้ยวแล้วก็ทั้งหวานไง
ก็ตามชื่อเลยเพราะว่า
ใช่
นางเอกคนนี้ก็จะมีครบถ้วนเลยครับผมก็จะเป็นปืนผาหน้าไม้มีด แส้ด้วยไหม
ไม่มีไม้
ไม่มีแส้เหรอแล้วเมื่อกี้เห็นมีแส้
ใช่ส่วนมากจะเป็นแบบคิวบูเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
หมัดมวยเขาก็แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิดูดิดูตายตั้งแต่สองนัดแรกแล้ว นั่นแหละแล้วส่วนผมก็รับบทเป็นนักเรียนนอกครับก็
หล่อเรื่องนี้เขาหล่อนักเรียนนอก
หล่อแป๊บเดียวที่เหลือก็ไปอยู่ต่างจังหวัด <laughs> ไปอยู่ที่ไร่ไร่แห่งหนึ่งนะฮะที่ เป็นมรดกตกทอดของคุณปู่ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยได้ไปพบปะกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็อยู่ใกล้ข้างๆกัน
ใช่ก็เลยเกิดเรื่องราวเพราะว่านางเอกก็จะเป็นนักพัฒนาชุมชน
ใช่ค่ะ
แล้วเกี่ยวกับพวกการเกษตร ผมไปผมก็ไปเปิดฟาร์มโคครับพวกโคโยตี้อะไรเงี้ย
โคนม
อ๋อโคนม
พี่ดึงซูมให้พี่หน่อย
ครับผมเป็นฟาร์มโคครับผมรอบนี้จะคลุกคลีกับ วัว
วัวค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโดนเขาเนี่ยแหละ
โดน
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น
เดี๋ยวชกเดี๋ยวต่อย
อ่านบทแล้วเหนื่อย โดนนางเอก ทำลายร่างกายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เป็นแค่ character ใน
อ่า
แต่ว่านอกจอ คุยแกล้งตลอด
ยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลย นะ
มีตรงแท้นี่เป็นคอบอยเลย
นี่นะฮะก็ด้วยความที่เขาคุมฟาร์มอยู่ก็จะต้องมี
อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหนึ่ง
ลุคแบบนี้
ใช
ผมผม่ลุคหนึ่งก็จะเป็นลุคที่กลับมาจากเมืองนอกนักเรียนนอกอะไรเงี้ยก็จะหล่อหล่อเฟี้ยวนะฮะส่วนลุคที่ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นแบบคาวบอยคุมฟาร์มอะไรอย่างนี้นะแล้วนางเอกก็จะกากัดอย่างนี้ตลอดเลย
แต่จริงๆพี่ตุ้ยก็มีบูเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะมีเสียที่แบบไม่ดี
อ่า ใช่ที่จะมาคอยก่อกวนชุมชนนั้น
ค่ะ
นี่ไงเป็นไง
เน่
นี่ไงไม่เจ็บไม่เจ็บ
เน่ เน่
โอ้ย
เป็นไงพูดถึงกังวลนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปืนเคยยิง
เอ่อก็กังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่เคยยิงปืนมาก่อนเลยก็ต้องมีเอ่อไปเรียนยิงปืนนะคะแล้วก็เรียนขี่มวยชกมวยอะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงยิงมาต้องขี่ม้าด้วยไหม
ขี่ม้า
หรือขี่วัวแทน
โอ้ไม่อะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มี
ตักเดินเถอะไปอีกได้ไหมจะได้อยู่ตรงกลางกล้องเอง
ไม่มี
เห็นเมื่อกี้เห็นพี่ตุ้ยสอนเรื่องปืน
อืม
เขาเริ่มเรียนแล้วนะ
เป๊ะมากค่ะอ่ะไหนพี่ตุ้ยควงปืนเนี่ยค่ะหนึ่งสองสาม
เป็นสายปืน
เนี่ยแหละค่ะหนูว่า มีตัวอย่างที่ที่ดี มีมีอาจารย์สอนให้ค่ะก็เนี่ยค่ะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากพี่ตุ้ยเพราะว่าพี่ตุ้ยเขาจะถนัดเรื่องแบบทำไร่ทำนา
เออใช่เห็นกี่เรื่องกี่เรื่องก็ทำได้มาเยอะ
ใช่ใช่
ก่อนก่อนหน้านี้ก็ถ้าย้อนไปก็ลูกสาวกำนันก็ไร่ไร่ผักไร่สวนผัก พอมาตะวันบ้านทุ่งก็เป็นท้องนาทำนาข้าว ไถนาทำนา
แล้วเรื่องนี้มาเกี่ยวกับ
เรื่องนี้มาฟาร์มวัว มีมีอะไรอีกไหม
จบละครเรื่องนี้ก็ทำได้ทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่างก็ว่าจะไปทำเปิดฟาร์ม นะครับ
เห็นบอกว่าจะซื้อไร่ซื้อที่ดินเก็บไว้
นี่ว่าจะเปิดฟาร์มอยู่ ช่วงนี้ว่าว่าจะเปิดฟาร์ม
ฟาร์มอะไรคะ
ฟาร์มรัก
ได้เจอ
เนี่ย
นี่เจอเป็นครั้งแรกเหรอเนี่ย
วันแรกนะคะขอย้ำค่ะนี่วันแรก
ฮะ วันแรกยังเข้มข้นขนาดนี้ครับยังไงก็เปิดกล้องแล้วครับหนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับผมก็ติดตามความติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะฮะแล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงพรมแดนแสนรักนะฮะเยอะแยะมากมายเลยครับ กับบรรยากาศ ชายทุ่งที่สวยงาม
ใช่
ต่างจังหวัดล้วนๆนะนะครับที่เราไปถ่าย ก็จะไปพวกมวกเหล็กนะฮะหรือ แถว
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์อะไรเงี้ยครับเป็นทุ่งสวยๆครับก็รอดูกันว่า
ภาพสวยๆมาฝาก
เอาภาพมาชมแน่นอนครับผมก็รอติดตามได้ทั้งสีสันบันเทิงนะครับแล้วก็ ทำข่าวข่าวสาร
ค่ะ
มา ต้องเก็บ acting พี่ไปดีกว่า
เหมือนเลย
อย่าลืมติดตามละครเรื่อง เร็วๆนี้ครับ
นี่คือปกติของตุ้ยใช่ไหมคะ
นี่ยังน้อยเนี่ย
จริงๆคนเป็นคนเรียบร้อยคนเรียบร้อย
เนี่ยน้อยเนี่ยนี่ดูเรียบร้อยมากเนี่ย จริงป่ะด้วย
ไหนอะ อ๋อเหรอเออเพิ่งเห็น
ยืนยืนซ้อนมันก็ได้ เขาบอยเขาบอยเถิบเข้ามาหน่อยครับจะได้เห็นหน่อย เขาบอยเขาบอยเถิบเข้ามาหน่อย โอ้โหยืนซ้อนหลังก็ได้
ไม่เห็นเนี่ยคนนี้ ไม่ได้ยินไงหันไมค์เข้าหา
คอบอยคอบอยมาให้เห็นหน่อยนะครับ โอเคยืน โอเค
มันเป็นมุกพื้นมากเกสเกสน่าจะขำอะไรขนาดนี้
เดี๋ยวตก ถอยหลังทุกคนถอยหลังไม่หน่อยได้ป่ะทุกคนถอยหลังไม่หน่อย ถอยหลังไม่หน่อยถอยหลังไม่หน่อย โอเค ชิดชิดจริงครับอีกชิดจริงครับ คอบอย
เออซ้ายหน่อย เต๋า วันนี้ผมมีเมน
พร้อมนะครับ ชิดกันเข้าไปอีกไหมครับชิดกันเข้าไปหน่อย ชิดกันเข้าไปอีกหน่อย โอเคโอเค พร้อมนะครับ โอเคพร้อม สามสอง
อย่าลืมติดตามละครเรื่อง
ฮะฮะ
เตรียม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 ก่อน
เขาเตรียมไปหมดแล้วคุณไม่รู้คนเดียว
โอ้ย อายเนาะ อย่าลืมติดตามละครพรมแดนแสนรักเร็วๆนี้นะครับ
เอานะพร้อมสาม สอง
อย่าลืมติดตามละครเรื่องพรมแดนแสนรักเร็วๆนี้
กรี๊ดทำไม
ขออีกทีพี่พี่เอาสนุกสนุกหน่อยดิพี่ดู พี่ดูไม่ค่อยสนุกเลย
ไม่โหดแป๊บนึงได้ป่ะ ข้างหลังจะคง character ทำไมไม่ค่อยสนุกเลย
เอาชี้ไปเลย ชี้ดิชี้ดิชี้ดิโอเค
ก็เข้าใจว่าเล่นเป็นตัวโกงพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวรบกวนผู้พากย์นางแนบกันหน่อย
ครับผมครับผม
เอาพร้อมนะครับ โอเคสามสอง
อย่าลืมติดตามละครเรื่องพรมแดนแสนรักเร็วๆนี้
โอเค ขอบคุณครับ
เสียงใครเอ็กโคอ่ะ
เราไม่รู้
ชนเหรอเออเอ็กโค
พ่อ
อ่ะ
ฮะ
คุณอาเชิญครับพี่เจนเชิญครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเชิญครับเชิญครับ
ขอผู้กำกับขอผู้กำกับ
ผู้กำกับกับผู้จัดครับเชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับครับเชิญเชิญเชิญเลยครับ
ถือได้ถือได้
อ่า
อาประยูนด้วยค่ะ
อาประยูนด้วยครับรบกวน
เอกไม่ต้องย่อต้องย่อ
เห็นแล้วครับได้เลยครับ
ย่อยิงได้นี่
เย่เย่เอาละ
ขอบคุณ
ครับ
ได้ได้ครับได้เลยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
ได้ค่ะ ไหนนี่นี่นี่ของหนู
ไม่ได้โพสนะ
ยืนนิ่งมาก
มาหาเสียงไกลนะ
เดี๋ยวแถวปทุมนะต้องลงคะแนนหน่อย
พี่พี่ขบอยครับเชิญเชิญเป็นสีสันหน่อยฮะ รวมฮะรวม
เดี๋ยวคู่กันก็ได้ครับรวม
พี่ชายโอปะ
สามคนเลยก็ได้ครับรวมอ่าหมดเลยดีกว่ามาครบแล้ว มาครบแล้ว
อย่าเลยโอปะ
เอาเลยครับ
เออผู้หญิงเราเราเออเบนไปอยู่มุมนู้นเออผู้หญิงก็มาเออเออ เออ
น้องเข้าไปเข้ามา
เนี่ย
ที่เลยครับเข้าไปครับ
เออเออมองไม่เห็นเออ เอออันนี้ขยับเข้ามาเออเออเออเห็นไหมเออดูช่องมันหน่อยนะ นั่นเองเหรอตอนนี้ตอน
มาแล้วพี่นิว คนนี้ไง มาแล้ว